สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำภาพคนที่เขาไม่ยิ้มแบบนี้ตอนถ่ายรูปให้กลายเป็นภาพที่เขายิ้มได้นะครับ โดยวิธีการใช้แอปพลิเคชันฟรีครับที่ชื่อว่า Snapseed ตรงนี้นะครับ สามารถดาวน์โหลดมาใช้ได้เลยฟรีๆทั้ง iOS และ Android ครับผมเมื่อเปิดเข้ามาเราก็มาแตะที่เครื่องหมายบวกตรงนี้เลยครับ แตะโชะเข้าไปครับ จากนั้นเลือกรูปที่เราต้องการจะแต่งก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้ครับ หลังจากนั้นเราจะมาแตะคำว่าเครื่องมือครับผมเพื่อเลือกใช้ฮะปั๊บเข้าไปครับ จากนั้นมาเลือกในส่วนที่เขียนว่าท่าศีรษะตรงนี้นะครับศีรษะมีท่าด้วยนะจ๊ะ เสร็จปั๊บนะครับ เราปกติเขาจะเอาให้เราใช้เครื่องมือตรงนี้ ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่เราจะรีวิววันนี้นะครับ แต่บอกนิดนึงแล้วกันไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ มันสามารถจะโยกได้นะฮะโยกหน้าเราได้เล็กน้อยแบบนี้ แต่ตัวเครื่องมือที่เราจะใช้กันจริงๆ ต้องมาแตะตรงขีดตรงนี้ครับ เมื่อแตะเข้าไปนะครับ มันก็จะมี 3 ตัวเลือกให้เราเลือกใช้ คือจะเอาขนาดรูม่านตาใหญ่ จะเอารอยยิ้ม หรือจะเอาความยาวโฟกัสครับผมซึ่งตรงนี้เราเลือกยิ้มเนาะเพราะเราจะแต่งยิ้มนะครับ จากนั้นวิธีการแต่งนะครับก็คือแตะค้างไว้ที่หน้าจอนั่นแหละครับผมแล้วก็ลากมาเลยฮะสังเกตแถบสีน้ำเงินที่อยู่ด้านบนนะครับ มันจะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ตัวแบบนั้นยิ้มหรือไม่ยิ้มก็ได้นะดูซัดๆกันเลยนะครับผมปั๊บยิ้มไหมจ๊ะยิ้มไหมอ่ะยิ้มน้อยบึ้งยิ้มน้อยบึ้งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ยิ้มบึ้งเอาแต่งได้เลยนะจ๊ะพอรู้สึกว่าเอ้ยเขายิ้มพอน่ารักกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บพอแล้วนะครับผมเสร็จแล้วเราก็มาแตะเลือกเครื่องหมายถูกตรงนี้เพื่อจะเอาไปใช้ครับผมปั๊บเข้าไปถูกไปเลยฮะจากนั้นนะครับก็มาแตะที่คำว่าส่งออกอีกทีนึงเพื่อจะส่งไปใช้ครับ เราก็จะได้แตะคำว่าบันทึกอีกทีนึงทำไมมันเยอะจังวะแตะเข้าไปบันทึกอีกทีนึงนะครับ จากนั้นกลับไปดูที่แกลเลอรี่เนาะดูที่แกลเลอรี่นะครับ เราก็จะพบว่าเขาก็จะมีภาพที่เขายิ้มกับไม่ยิ้มนะครับ โดยจะอยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Snapseed ตรงนี้นะครับ กับโฟลเดอร์เดิมที่อยู่ตรงนี้ครับ เราก็มาดูฮะนี่คือภาพที่เขายิ้มแล้วนะฮะเป็นเหมือนอมยิ้มหน่อยๆแบบนี้ครับ พอน่ารักน่ารัก ลองเอาไปใช้ไปแต่งรูปกันดูครับผมเขาบอกจำรูปเดิมไม่ได้ มาดูรูปเดิมนะฮะแม่น่าจะมาเปรียบเทียบกันนะคือรูปเดิมน้องทำหน้านิ่งๆนะครับ แต่รูปใหม่ก็ทำหน้ายิ้มน่ารักน่ารักนะครับ เอาไปแต่งใช้กันดูฮะเป็นฟรีแอปพลิเคชันที่ไม่มีโฆษณามากวนใจด้วยครับ